เราอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทนะคะ
ไม่มีทางขึ้นนะคะ แล้วสูง 9 เมตรเลยนะคะ ที่นี่ ตรงนั้นเป็นแค่เหมือนเป็นรู ไม่สามารถลอดแล้วก็ขึ้นเข้าไปได้ ข้างบนเป็นห้อง ถ้าจะขึ้นจริงๆ น่าจะต้องแบบเหมือนเอาบันไดลิงพาดแล้วก็ขึ้นไปอะ
ใช่
หินก้อนนี้คือเป็นแท่นวางแท่นเดียวแล้วก็เป็นหินอยู่ด้านบน บ่อน้ำนางอุสานะคะ ลึกอยู่เด้อ ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเขาขุดกันยังไง
ไม่เห็นซะด้วย
ใช้เครื่องมืออะไรในการขุด นี่คือทางที่เราเดินขึ้นมานะคะ เห็นอย่างนี้ก็ชันอยู่ แต่ถามว่าจบหรือยัง ยัง วิวดีอยู่นะเธอ สำหรับถังขยะมีให้ตลอดทางนะ เป็นชะลอไม้อย่างนี้ นี่นะคะ ภาพเขียนสีนะคะ เป็นรูปคนจางๆอยู่ตรงนั้นอะนี่ดูมีมนต์ขลังมาก